ปักธงต้องมาแล้วล่ะจังหวะนี้เอาไม่มีเหรอโอ้โหไม่มีปักธงว้ายไม่มีปักธง เฮ้ย เขามีปักธงทุกคนดูดิทุกคนฮะทุกคนเคยมีปัญหาเดียวกับพี่ไข่ตุ๋นปะคือแบบเราเข้ามาในโซนแล้วเราอยากถ่ายรูปอยากอัดคลิปอย่างเงี้ยแต่ว่าความจำในโทรศัพท์ของเราไม่เพียงพอเราก็ต้องมาคอยลบทีละรูปคอยลบทีละวิดีโอนะครับคือมันลำบากมากแต่ว่าพี่ไข่ตุ๋นมีทางออกทุกคนพี่ไข่ตุ๋นใช้แอปนี้เลยฮะ Terabox นั่นเองนะครับผมคือแอปนี้เนี่ยเป็นแอปสำหรับเก็บข้อมูลนะครับผมเพิ่มไดขึ้นมาให้เราถึง1เทราไบต์หรือว่า 1,000 กิกเลยนะทุกคนเราสามารถเก็บรูปได้เป็นแสนรูปเก็บคลิปเนี่ยได้เกือบพันคลิปเลยนะครับผมคือมันสุดยอดมากเลยและที่สำคัญแอปนี้ใช้ฟรีด้วยนะครับไม่เสียเงินสักบาทโอ้โหคุ้มเกินน่ะคือถ้าเราลองเทียบกับแอปอื่นหรือว่ามือถือราคาแพงๆเนี่ยเราก็จะมีพื้นที่จัดเก็บไม่กี่กิกเองนะครับผมทุกคนแถมยังป้องกันความเป็นส่วนตัวของเราด้วยนะฮะแล้วก็มีนี่ด้วยนะครับผมทุกคนมีการวิเคราะห์พื้นที่ว่างในโทรศัพท์ของเราด้วยของพี่ไข่ตุ๋นเหลือแค่1กิกเองแต่ว่าไม่เป็นไรพี่ไม่กลัวเพราะว่าพี่มีแอป Terabox เดี๋ยวก่อนนะครับทุกคนตอนนี้ทางแอปเนี่ยมีกิจกรรมพิเศษก็คือนี่เลยแชร์ไฟล์รับโบนัสนั่นเองอันนี้เนี่ยได้เงินจริงๆนะครับผมทุกคนเพียงแค่เราลงทะเบียนในแอปก่อนเข้าร่วมกิจกรรมนะครับเมื่อเราได้แชร์ไฟล์ของตัวเองให้เพื่อนไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอรูปภาพหรือว่าไฟล์อะไรก็ได้นะครับแชร์ในรูปแบบของลิงก์นะครับแล้วเมื่อเพื่อนเรากดลิงก์เข้ามาระบบก็จะสะสมแต้มเงินรางวัลให้เราอัตโนมัติดังนั้นก็รีบไปลงทะเบียนกันเลยนะครับแอปนี้เนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยนะครับเพียงแค่เราเข้าไปใน Play Store หรือว่า App Store นะครับหลังจากนั้นก็พิมพ์คำว่า Terabox นะครับแล้วก็กดติดตั้งไปเลยหรือว่าถ้าใครขี้เกียจพิมพ์พี่ไข่ตุ๋นจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ด้านล่างนะครับอย่าลืมมาดาวน์โหลดกันเยอะๆนะพี่ไข่ตุ๋นก็ใช้เหมือนกันสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะพี่ไข่ตุ๋นจะไปขอดูท่าของสาวๆที่ใส่กล้ามทองดีกว่าทุกคนมาดูกันว่าสาวๆเนี่ยเขาจะมีท่าโหดๆหรือเปล่าจะมีปักธงสวนกับพี่ไข่ตุ๋นไหมนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ Let's go ฮะ เราต้องตามหาสาวกล้ามทองกันก่อนนะครับผมเอ้ยนี่ไงเจอแล้วสาวกล้ามทองผมแดงโอ้โหผมของน้องคนนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นผม EVO เหมือนกันนะครับผมทุกคนเอ้ยเขาน่าจะมีท่าโหดๆอยู่นะเขาย่อให้เราด้วยเดี๋ยวเรียกน้องก่อน น้องสาว เฮ้ยไหนดูแคนดิแคนจันทบุรีแสดงว่าน้องเป็นคนจันทบุรีแน่นอนเลยนะครับผมเดี๋ยวพิมพ์บอกน้องแป๊บนึงนะ มานี่หน่อยโอเคตามมาตามมาเร็วน้องผมแดงเฮ้ยมาเร็วโอ้โห โอเคพี่จะมาขอดูท่าน้องซะหน่อยนะตรงนี้ละกันน่าจะไกลจากผู้คนมากที่สุด <laughs> ไม่ใช่อะไรนะทุกคนเดี๋ยวเขาจะมาบังหน้าจอของเราเนี่ยผม เดี๋ยวเราจะบอกให้น้องเขายืนหน้ากระดานนะครับผมเพื่อที่เราจะได้ขอดูท่าน้องเขาหน่อยนะฮะโอเคยืนตรงนี้น้องสาวเฮ้ยเราก็มีน้องกล้ามทองมาอีก2คนด้วยนะครับผมหรือว่าน้องเขาจะมาด้วยกันหรือเปล่าอันนี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะขอให้น้องสาวเนี่ยแอค85ละกันโอเค เฮ้ยน้องผู้ชายบอกรับแอดหน่อยพี่รับแล้วแต่ว่าเพื่อนพี่มันเต็มพี่ขอโทษอ่ะแอคเลย เออมันต้องอย่างนี้โอ้โหกล้ามทองไม่เคยทำให้เราผิดหวังจริงๆทุกคนดูดิ AK มังกรนะครับผมจะมีอีกไหม ต้องมีอีกแล้วแหละจังหวะนี้เออสกาฉลามครับผมเฮ้ย30,000เพชรแล้วนะถ้าตีเป็นเพชรนะครับผมเอ้ยถือว่าโหดอยู่ผู้หญิงคนนี้มีอีกหรือเปล่า โอเค MP40 คอบบ้าครับผม 45,000 เพชรแล้วนะทุกคนโอ้โหโหดโหดโหด มีอีกหรือเปล่า3ท่าอันนี้4ท่าแล้วทุกคนลูกซองมังกรครับผมเป็น 50,000 เพชรฮะเออเฮ้ยโหดจัดอะทุกคน 50,000 เพชรแล้วนะ เอ้ย XM8 เว้ยทุกคนเฮ้ย 65,000 เพชรครับผมนี่พี่ก็มีเหมือนกัน มีอีกหรือเปล่าน้องสาว หมดแล้วเหรอ อ๋อโอเคน้องเขาน่าจะหมดแล้วนะครับผมเฮ้ยแต่ว่าโหดจัดเลยทุกคน เฮ้ยสุดจริงสุดจริงขอบคุณมากเลยน้องสาว สุดมากงับโอเค สุดยอดนะชุดกล้ามทองแต่ละคน ปักโชว์หน่อย <laughs> ได้น้องชายพี่จัดให้ละกัน นี่แน่
Okay.
แล้วก็เอาท่านี้เลยลูกซองมังกร ไหนให้หัวใจด้วยอ่ะเอาหัวใจไปเลย <laughs> ขอบคุณมากๆครับน้องๆเดี๋ยวพี่ไปหาห้องอื่นต่อเลยเด้ออยากโดนปักธงอัดหน้าครับผม ว่าแต่ผู้สาวทำไมเธอมายืนอยู่ตรงนี้คนเดียวล่ะครับเนี่ยไม่เหงาเหรอไหนขออ่านชื่อหน่อยสิว่าน้องเขาชื่อว่าอะไร แฟนฟิล์ม มีแฟนแล้วโอ้ให้ตาย มาน้อง ไม่เป็นไรถึงน้องจะมีแฟนแล้วแต่พี่จะขอดูท่าน้องก็แล้วกันนะครับผมนะ พี่ไข่ตุ๋นเฮ้ย น้องเขารู้จักเราด้วยโอ้โหเอาหัวใจไปเลยแสดงว่าเขาติดตามมาตามมาตามมา เดี๋ยวพี่จะขอดูท่าซะหน่อยละกันโอเคไหม มา น้องสาว เดี๋ยวนะเราต้องพิมพ์บอกน้องเขาก่อนว่าเราจะขอดูท่าน้องเขานะครับผมทุกคน ปึ๊บ แอค8ท่าหน่อยงับ ต้องจัดแล้วล่ะ เชดมาถึงอันแรกก็ลูกซองมังกรเลยอะโหดจัดเลยทุกคนโอ้โห ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆเลยเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรมันข้ามหัวไปวะเนี่ย <laughs> อันนี้สกาครับผมโอ้โหโหดใช้ได้เลยนะครับผมสำหรับน้องผู้หญิงคนนี้มีอีกหรือเปล่าเฮ้ย AK มังกรครับผม มันต้องจังซี่2ท่าแล้วเอ้ย3 4ไม่ใช่2ท่าหัวเราะครับผม ท่าหัวใจ มีอีกเปล่า ท่าไหว้นะครับผม น่าจะหมดแล้วนะสำหรับท่าปืนนะครับผมแต่ว่ามีแค่นี้ก็คือโหดมากๆแล้วนะครับผมทุกคน โอ้ขอบคุณน้องมากๆเลยอ่ะ อันนี้เป็นท่าดันพื้นเรียกทุกคนเขาดันพื้น นี่ดมตูด <laughs> เฮ้ยน้องเขาตีเราเฉยเลยพี่ขอโทษพี่แค่แกล้งเล่นเฉยๆฮัลโหล <laughs> โอ้หวังว่าจะไม่โกรธพี่นะครับผมนะ อ่ะขอบคุณน้องมากๆเลยนะครับผมนะ หวังว่าที่พี่แกล้งน้องไปเมื่อกี้น้องจะไม่โกรธพี่นะครับผม <laughs> ติดตามพี่อยู่เฮ้ยเมื่อกี้น้องเขาบอกว่าติดตามเราอยู่ด้วยเอ้ยน่ารักมากขอบคุณครับอ่ะแอคให้น้องดูก่อนไป เอาให้มันครบเอาให้เร็วๆไปเลยนี่ นี่ต่อแล้วก็ปักธง ขอบคุณมากๆเลยแล้วดิอะไรมาวะเนี่ย ทุกคน มีไททันเอเลนมาเฮ้ยเดี๋ยว ทำไมไอ้ข้างหลังมันมาทำอะไรอย่างนี้ นิสัยไม่ดีเลยนะเนี่ย เป็นโรคจิตใช่ไหมเนี่ยโถ่เอ้ย นายมาทำแบบนี้ไม่ได้เดี๋ยวช่องเรามันติดเหลืองนะครับช่วยด้วยพี่ไข่ตุ๋นโดนโรคจิตตามทุกคน เอามันตามมาใหญ่เลยดูดิ นายอย่าทำอย่างนี้ดิเฮ้ยเราเป็นผู้ชายนะเว้ยไม่ใช่ผู้หญิง <laughs> โอ้ my god อะไรกันนะครับเนี่ยยังมันยังไม่เลิกโอ้แบบนี้เราต้องออกเกมหนีแล้วทุกคนไม่นะ โอ้ยังตามอีก เอาเลยครับตอนนี้เราก็หนีโรคจิตมาที่ห้องใหม่แล้วนะครับผมหวังว่าห้องนี้เราจะไม่เจอไททันเอเลนอีกนะฮะอ่ะระหว่างรอสาวกล้ามทองเข้าห้องเราแอครอก่อนละกันเฮ้ยมีหนุ่มมามองด้วยทุกคน ชึบแล้วก็ท่า XM8 นี่เป็นไง AK ไปดิ เฮ้ยคนมามุงคนมามุง MP40 ครับผม เฮ้ยมีสาวกระต่ายด้วยทุกคนตรงนู้นอยากโดนแอคใส่เฮ้ย ใช่หรออยากโดนจริงหรอ เดี๋ยวก่อนที่เราจะแอคใส่น้องนะครับผมเราจะขอดูท่าน้องเขาก่อนเลยกันสามสาวกระต่ายน้อยแอคแปดท่าหน่อยงับ อ่ะจัดมาเลยน้องสาว AK มังกรว่าเฮ้ยเอาเรื่อง เอามาตรงนี้ทำไมเดี๋ยวนะ3คนเลย เราจะขอให้น้องเขาแอค3คนเลยได้หรือเปล่าเอาไปแล้ว1อ่ะคนนี้ก็ได้ถ้างั้นน่ะ
ปัง
สกาว่ะเฮ้ย2ท่าเลยนะทุกคน ต้องครบแล้วแหละจังหวะนี้ ถึงน้องไม่ใช่กล้ามทองแต่ว่าของน้องอย่างตึงอ่ะ MP40 ครับผม3เลยนะครับผม
Okay.
เฮ้ยจะมีอีกหรือเปล่าจะครบ5ปืนหรือเปล่า เฮ้ยลูกซองครับผม4ฮะเอาด้วยเอาด้วยนี่ ทำตามทำตาม มีอีกไหมมีอีกไหมXM8 เฮ้ยครบว่ะน้องเขามีครบว่ะทุกคน นี่พี่ก็มีเหมือนกันครับผม ปักธงต้องมาแล้วล่ะจังหวะนี้เอาไม่มีเหรอโอ้โหไม่มีปักธงว้ายไม่มีปักธง เฮ้ย เขามีปักธงทุกคนดูดิ โอ้โหเอาคืนไป เฮ้ยโหดจัด น้องคนนี้อีกแล้วโหชื่อคุ้นๆหนูหอย เหมือนว่าเราจะเคยเจอไปเมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมเฮ้ย เราอีกแล้ว <laughs> เจอบ่อยมากเลยนะน้องผู้หญิงคนนี้นี่โอ้ให้ตายสิ <laughs> ขำเฉยเจอประจำเลยน้องคนนี้เนี่ยโอ้ให้ตายสิ ประจำเลย <laughs> โอเคขอบคุณน้องมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปหาสาวกล้ามทองกันต่อดีกว่าอีกสักคนหนึ่งก็ยังดีนะ ห้องนี้เราจะโดนปักธงอัดหน้าเอกหรือเปล่าเอ้ยแต่ที่แน่ๆเราเจอสาวกล้ามทองแล้วครับผมแต่งตัวโหดใช่ย่อยแรง heroic ซะด้วยเฮ้ยโหดอยู่โหดอยู่โอเค นอนตามมา อ่ะ น้องสาวตามมาเร็ว มานี่เร็ว มาเดี๋ยวพี่จะพาไปแอค ตามมาไหมเนี่ย โอเคตามมาอยู่ <laughs> แอค8ท่าหน่อยงับอ่ะจัดมาเลยน้องสาวพี่อยากเห็นท่าโหดๆของน้องจังเลย อ้าวเงียบไม่มี เอ้ยไม่จริงนะแต่งตัวโหดขนาดนี้ไม่มีได้ไงต้องมีแล้วแหละ นะ <laughs> จัดมาฮะอันนี้เป็นท่าเต้นอะไรสักอย่างหนึ่งท่าคอบบ้าหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับผม แล้วท่ามันยาวมากเลยทุกคน <laughs> อ่ะ ท่าหัวใจโอเค รัวๆเลยน้องสาวรัวๆเลย ท่าซอมบี้ครับผมโอเค อันนี้เข้าใจนะครับผมน้องเขาคงจะเอาแบบท่าน่ารักน่ารักมาใช้นะเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยเขาไม่ค่อยชอบแอคเท่าไหร่นะครับผมเข้าใจอยู่นะ อ่ะหมดแล้วเหรอ อันนี้ท่าไหว้ฮะ เอาใหม่รัวรัว ต้องจัดมารัวๆแล้วล่ะ นี่ไงเห็นไหมน้องเขามี AK มังกรด้วย ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยน้องสาว ไอ้ MP40 เขาบ้าครับผม เอ้ยตึงตึงตึงอย่างชอบ มีอีกหรือเปล่ามีปักธงหรือเปล่าเอ้ยไม่ธรรมดาจริงๆมีสกาด้วย โหดจริงโหดจริงทุกคนยอมเลย แล้วทีแรกบอกเราว่าไม่มีท่าฮัลโหล <laughs> โอเคขอบคุณน้องสาวมากๆเลยนะครับผมที่แบบอุตส่าห์แอคให้เราดูนะฮะ เอ้ยเดี๋ยวเราจบที่ห้องนี้ดีกว่านะครับผมเพราะว่าพี่ตามหามาทั้งคืนแล้วและนี่ก็เป็นเวลา 2:00 นะทุกคนเดี๋ยวขอบคุณน้องเขาก่อนขอบคุณครับ โอเคถ้าน้องๆอยากให้พี่ไข่ตุ๋นเนี่ยไปตามหาขอดูท่าใครนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะสำหรับวันนี้พี่ไข่ตุ๋นต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ
Baby shorty where are you want to go? You in my mind, yes sir, you need to know. I'm so lonely เวลาที่ไม่ได้เจอ เธอเคยอยู่ข้างฉันเข้าฝันของฉันไหม girl มันโคตรจะดีเธอมาอยู่ตรงนี้ ต่อจากนี้มัน